และเนื่องในวันมหิดลนะคะ ทางด้านศิริราชมูลนิธิได้มีการเชิญชวนบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสค่ะ ศิริราชมูลนิธินะคะก็ได้มีการเชิญชวนบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระผู้ได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยจากแพทย์และประชาชนทั่วไปว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ขนานนามวันอันเป็นที่ระลึกสำคัญนี้ว่าวันมหิดล เพื่อเป็นการถวายสักการะและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน เพราะได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทย เป็นการวางรากฐานแก่การแพทย์และการสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ
โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และบรรดาศิษย์เก่าศิริราช ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้มีการร่วมใจกันสร้างพระราชานุสาวรีย์ขึ้น ณ ใจกลางโรงพยาบาลศิริราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โอกาสนี้ทางศิริราชมูลนิธิได้เชิญชวนบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยและโอกาส โดยโรงพยาบาลศิริราชได้นะครับ โดยสามารถโอนเข้าบัญชีศิริราชมูลนิธิ ผ่านธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ ใบเสร็จรับเงินสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า เจ็ดหกห้าแปด ถึง หกศูนย์ หรือ ศูนย์สอง สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และ ศูนย์สอง หนึ่งสี่เก้า เจ็ดหกแปดแปด หรือ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอครับ